ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้กะพ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กะ มีกะฮอดรอบเนาะค่ะ ฮอดรอบที่ยายบลจะส่งของเนาะค่ะกะ ว่าจะส่งของให้ลูกค้ามื้ออื่นล่ะค่ะแต่ว่าก็เหลือรายละเอียดนิดหน่อยเนาะค่ะ ทันได้แล้ว กะมื้อนี้ก็สิเร่งให้มันแล้วเนาะค่ะก็มี อยู่หกโตวค่ะที่จะส่ง ให้ลูกค้ามื้ออื่นเนาะค่ะเนาะก็มาเบิ่งกันเนาะค่ะมีหยังแหน่ นี่เนาะค่ะ เป็นชานตรง ชานตรงสีธรรมชาติเนาะค่ะ ชานตรงข้างเดียว ทรงเอนหลังเนาะค่ะ ค่ะ ลูกค้าก็อยากได้ทรงดอกบัวเอนหลังค่ะ แต่ว่าแจ้งมาช้าไปเนาะค่ะเนาะ ช่างเพิ่นขึ้นให้แล้ว ก็เลยเปลี่ยนแปลงบ่ได้ค่ะ ก็เลยได้ทรงนี้ล่ะเพิ่นก็มักอยู่ เพิ่นก็ว่างามอยู่ค่ะเพิ่นถูกใจเพิ่นอยู่ดอกค่ะ ค่ะ แล้วก็มีค้อนบน ค้อนบนตัวนี้ก็ ลูกค้าเพิ่นสั่งให้พ่น พ่นตะกงเนาะค่ะเนาะ พ่นสีดำตะลวด ตะลวดมันเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาบักหอยใส่ให้นำเนาะค่ะแต่ว่า ช่างก็ทันได้ใส่ให้ก็ก็รอเก็บรายละเอียดอะค่ะ ใกล้สิแล้วแล้วแต่ว่ายายบลก็อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ก็เป็น ค้อนบน สนใจอยากได้บักหอยนำก็ช่างเพิ่นก็จัดให้เนาะค่ะเดี๋ยว ก็สิคอยทยอยส่งไปเนาะค่ะ ใส่ให้อันมักอันใดใส่แบบใดก็สิคอยทยอยเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะแล้วก็มี ชานตรงค่ะ ชานตรงสองข้าง ทรงดอกบัวค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ สองข้างทรงดอกบัว ความยาวเมตรสิบค่ะชานตรงตัวนี้แล้วก็มี นี่เนาะค่ะ ชานหัก ชานหักปรับได้ถอดได้สามตัวค่ะทรงดอกบัวทั้งสามเลยเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ นี่แหละยายบลกำลังเก็บรายละเอียดอยู่นี่ค่ะ เสร็จมันแล้วมื้อนี้เพราะว่าแจ้งลูกค้าหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ แจ้งลูกค้าหมดแล้วลูกค้าก็เตรียมตัว ผู้ลางคนก็โอนมาแล้วเนาะค่ะ ก็เหลืออยู่บ่กี่โตที่ทันได้โอนก็เพิ่นก็สิโอนให้มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะค่ะ ยายบลก็ต้องเร่งเฮ็ดให้เพิ่นเนาะค่ะ ส่งมื้ออื่นเช้า ก็สิออกสวยๆจักหน่อยค่ะประมาณสามโมงสี่โมงพุ่นล่ะ นี่เนาะค่ะเนาะก็มี นี่ค่ะผู้สนใจก็ เป็น ชานหักปรับได้ถอดได้ทรงดอกบัวเนาะค่ะเนาะ ทั้งสามโตเลยนะคะทรงเดียวกัน ความยาวส่ำกันค่ะ เมตรสิบคือกันตัวนี้ก็เมตรสิบคือกันเนาะค่ะเนาะ ดูดูค่ะ ปานกันกับแฝดนะคะเนาะสามตัวนี่คือกันมับเลย ทรงเดียวกันเนาะค่ะ ทรงเดียวกัน ความยาวซ้ำกันเนาะค่ะเมตรสิบคือกัน เฮ็ดออกมาได้คือกันมับเลย ปานแฝดเนาะค่ะเนาะ ลองดูค่ะเอาเปาะไอ้แปะโอ้ยเป็นตาหักเบาเบาค่ะพี่น้องเบาดีดี ไปขึ้นเสานี่บ่หนักค่ะ ลองดูค่ะ สร้างเฮ็ดแล้วมื้ออื่นเดี๋ยวยายบนสิถ่ายคลิปให้เบิ่งสามตัวนี้เนาะค่ะเนาะ ให้สร้างเพิ่นใส่เอียงเรียบร้อยหมดเลย ยายบนสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะอันนี้ก็มาให้เบิ่ง คือมื้ออื่นยายบนสิได้ส่งอยู่ ประมาณนี้ค่ะหกตัวนี่เนาะค่ะ นี่นะคะ เป็นซ่านหัก ปรับได้ถอดได้ สามตัว สามตัวนี้เนาะค่ะคู่แฝดสามนี่เนาะค่ะ แล้วก็มี สั้นตรง สองข้างทรงเอ็นหลังเอ้ยสองข้างทรงดอกบัว นี่นะคะ แล้วก็มีค้อนบน สั้นตรงเนาะค่ะสั้นตรงตัวนี้เพิ่นเอาสีธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ บ่ให้พ่นสีทาสีหยัง เอาธรรมชาติสวยๆไปเลยนะคะ ให้บนก็เลี้ยวมาให้พี่น้องเบิ่งก่อนจะส่งคือเก่าล่ะค่ะ สำหรับลูกค้าคนใดที่เข้ามาเห็นเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนาะค่ะ ขอขอบคุณลูกค้าเนาะค่ะเนาะที่ ยังไว้ใจ สร้างกับยายบนเนาะค่ะเพราะว่า บ่มีเก็บปลายทางค่ะแต่ว่าก็ยังสั่งอยู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ เอาความงามมาให้เบิ่งก็ ขอขอบคุณลูกค้าเนาะค่ะเนาะ ก็จังพ้อกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวยายบนเฮ็ดแล้วตัวใด รีวิวให้เบิ่งอีกเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ